สวัสดีครับพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนนะครับทุกท่านครับ วันนี้ผมก็เริ่มต้นสวัสดีด้วยหน้ากากผ้านะครับ ที่จะเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่เมื่อวานนี้บอกว่าทางกระทรวงมหาดไทยนำหน้ากากไปถึงท่านแล้วนะครับ40 ล้านกว่าชิ้นนะครับก็ขอให้ท่านได้ใช้กันทุกวันนะครับแล้วก็ข้อดีขอประทานโทษครับแหมมันติดเข้ามาอย่างนี้ ข้อดีของหน้ากากผ้าคือสามารถที่จะซักและใช้ซ้ำได้นะครับขอให้ท่านใช้ทุกวันณตอนนี้เป็นไปได้คือใส่ทุกวันเวลาออกจากบ้านหรือแม้กระทั่งอยู่บ้านถ้ามากกว่า1คนขึ้นไปขอให้ท่านใส่อยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือสิ่งที่จะเป็นตัวป้องกันท่านได้นะครับวันนี้ผมอยู่ในท่ามกลางคนที่ห่างกว่าผมมากกว่า2 เมตรนะครับในห้องส่งนี้ก็ขออนุญาตได้สื่อสารโดยการที่ไม่ต้องใช้หน้ากากผ้านี้นะครับ ครับเริ่มต้นวันนี้เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้คงได้เห็นภาพของทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้ มาแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนะครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 หรือสบคนี้นะครับในสาระสำคัญเมื่อวานนี้ที่ท่านได้มา กล่าวกับทางพี่น้องประชาชนก็คือได้กล่าวรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการการแก้ไขสถานการณ์ในเรื่องของ การติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 นี้นะครับ แล้วก็เน้นว่าในเรื่องของทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับท่านเน้นเรื่องของสุขภาพของคนไทยทุกคนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing และรณรงค์ให้ทุกคน นะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติรวมทั้งปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ต้องได้รับความเร่งด่วนในการสนับสนุนหน้ากากอนามัยเรื่องของเวชภัณฑ์ แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างทันการและทั่วถึง ในโรงพยาบาลทุกพื้นที่ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากและก็ต้องมีระบบการกระจายนะครับที่มีประสิทธิภาพขาดแคลนไม่ได้ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะติดตามด้วยตัวเองนะครับ เพื่อให้ทีมหมอและพยาบาลที่เปรียบเสมือนนักรบที่อยู่แนวหน้าคอยต่อสู้สกัดกั้นข้าศึกที่มองไม่เห็นด้วยความเสียสละอดทนในฐานะแม่ทัพและจะไม่ยอมให้กำลังหลัก ของเรานะครับต้องต่อสู้ภายใต้ความขาดแคลนไม่ได้อย่างเด็ดขาดและ ต้องมีขวัญกำลังใจที่เข้มแข็งอยู่เสมอ เพื่อมีพลังเอาชนะวิกฤต ครั้งนี้ให้ได้ มีคำคำหนึ่งครับที่ผมอยากจะนำขึ้นมาคือท่านพูดว่า สุขภาพนำเสรีภาพซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่มาของการประกาศว่าจะมีเรื่องของข้อกำหนดห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานหรือที่เราเรียกว่าเคอร์ฟิวตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มถึงตี 4 ทั่วราชอาณาจักรโดยเว้นผู้ที่มีเหตุจำเป็น หรือผู้ที่ปฏิบัติงานด้านการแพทย์การธนาคารการขนส่งสินค้า ที่จำเป็นเพื่ออุปโภคบริโภคยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์เชื้อเพลิงรวมถึงการเดินทางของประชาชนเพื่อเข้าออกเวร ทำงานหรือไปท่าอากาศยานทั้งนี้ต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่นั้นๆโดยจะเริ่มในวันศุกร์ที่ 3 เมษายน ซึ่งต้องขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกและไม่ต้องกักตุนสินค้า เพราะ ท่านยังสามารถออกมาซื้อข้าวของในช่วงเวลากลางวันได้ตามปกติและต้องเคร่งครัดในเรื่องระยะห่างทางสังคมนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนายกได้ กล่าวในสาระสำคัญเมื่อวานนี้ผมได้สรุปมาตรงนี้ซึ่งเป็นที่มาของว่าคืนนี้จะเป็นคืนแรก ที่จะเป็นประกาศเคอร์ฟิวซึ่งเดี๋ยวในช่วงท้ายของรายการนะครับผมได้กราบเรียนเชิญท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทปิยะอุทาโยได้มาเสริมเติมข้อมูลในช่วงตอน ช่วงท้ายของรายการอีกทีนะครับ ขออนุญาตได้นำเสนอ การสถานการณ์ เรื่อง ปิยะอุทาโยได้มาเสริมเติมข้อมูลในช่วงตอน ช่วงท้ายของรายการอีกทีนะครับ ขออนุญาตได้นำเสนอ การสถานการณ์ เรื่อง 1 ล้านคนของสถานการณ์ทั่วโลกนะครับ 1,014,296 ราย วันนี้เป็นวันแรกที่แตะ1 ล้าน รายที่หนัก 37,000 กว่านะครับคนแล้วก็ หายดีขึ้นมาแล้ว 200,000 กว่าคนเสียชีวิต 52,298 คน ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เราต้องติดตามทุกวันนะครับคน ที่เมื่อเช้านี้ท่าน ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายรับฟังมาว่า ตอนนี้ภาคเอกชนโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเป็นกำลังหลักในการรักษาผู้ป่วยจนกระทั่งหายดีขึ้นมาซึ่งเราจะต้องเรียกข้อมูลชุดนี้จากทางภาคของโรงพยาบาลเอกชนเข้ามาด้วยก็ต้องฝากกำลังใจตรงนี้ไปด้วยนะครับ ผู้ป่วยยืนยันณวันนี้ 1,978 รายรายใหม่ 103 รายประทานโทษครับ103 รายและเสียชีวิต19 ราย ใน19รายนี้วันนี้ นะครับที่เป็นตัวเลขที่ต้องมารายงานคือใหม่4ราย เป็นรายที่16นะครับ เรามาเรียนรู้จากผู้ที่สูญเสียไปนี้ว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับ เป็นเพศชายอายุ59ปีอาชีพเป็นพนักงานการรถไฟ นะครับแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัว ประทานโทษครับ มีอาการเข้า มารักษานะครับป่วยวันแรกนี่16มีนาคมด้วยอาการไข้ แล้ว21มีนาคมก็มาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลบางประกอบ ประทานโทษนะครับแล้วก็ได้ไปทำงานกลับไปทำงานโดยปกติเลยนะครับก็แสดงว่าการรักษาช่วงตอนนั้นดูเหมือนอาการน้อยมากแล้วก็ไปทำงานได้ปกติ แต่ปรากฏว่าอีกสัก ก็พบว่าเป็นผล confirm หรือผมยืนยันแล้วก็เสียชีวิตในวันที่2เมษายนในวันที่2เมษายน รายที่17เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ72ปีมีประวัติ สัมผัส ได้ป่วยและรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมีโรคประจำตัวคือทางด้านโรคไตนะครับแล้วก็ เริ่มป่วยวันที่16มีนาคมแล้วก็มาเสียชีวิตในวันที่1เมษายน รายที่18เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ84ปี ก็ ทำงานอยู่ที่สนามมวยราชดำเนินนะครับ มีโรคประจำตัวทั้งโรคไตความดันโลหิตสูง นะครับหลายโรคทีเดียวครับมี เกาต์ด้วยนะครับหลายโรค เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ ตั้งแต่วันที่26มีนาคมและเสียชีวิตในวันที่2เมษายนเช่นเดียวกัน รายที่19เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ84ปี นะครับมีประวัติไปสนามมวยราชดำเนินก่อนป่วยแล้วเริ่มป่วยวันที่14มีนาคมเข้ารับการรักษาวันที่21ด้วยอาการไข้ 39.3 องศา มีน้ำมูกไอ ไปโรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร แล้วก็เสียชีวิตในวันที่2เมษายนนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้3รายใน4ราย สูงอายุทั้งสิ้นนะครับ72 84 84 รายที่เสียชีวิตนี้มีทั้งโรคประจำตัว แล้วก็สูงอายุ ถึงได้บอกนะครับว่าตอนนี้ แล้วโดยเฉพาะเดือนนี้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ถ้าท่านเป็นลูกกตัญญูสิ่งที่ท่านควรจะทำคือไม่ควรเข้าใกล้ พ่อแม่ คนที่สูงอายุหรือปู่ย่าตายายที่สูงอายุนะครับเพราะว่าเขามีความเสี่ยงสูงมาก ปีนี้หลายคนบอกว่า รดน้ำสงกรานต์ก็ไม่ควรจะมีถ้าจะมีใช้แอลกอฮอล์เจลรด นะครับขอพรท่านก็น่าจะดีนะครับไม่ต้องไปใช้น้ำซึ่งจะต้องทำให้สิ้นเปลืองน้ำในหน้าแล้งนี้ด้วยนะครับ